พี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้อาร์มน้อย โรจนันท์นะครับ ได้มาล้วงความลับของผู้จัดการนะครับ มื้อนี้เพิ่นพาเพิ่นมาเบิ่งที่นะครับ อยู่ริมโขง สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม แท้จริงเขาคือประธานบริษัท พาหยังมาหยังแดดร้อนๆ มาอะไร
มาเบิ่งสิสร้างบ้าน
อ๋อ อันนี้อันที่บ่เนี่ย
ที่จ้ะ
ที่ ปลูกผักสวนครัวไว้พร้อมหมดเลย ทุกมื้อนี้ ให้ผู้ใดปลูก ให้พี่น้องมาปลูก เออ เป็นที่ดินนะครับผม สวนติดริมโขงนะ อำเภอรัตนวาปี เพิ่นมาเบิ่งงานธุรกิจทางบ้านเพิ่น พาเพิ่นมา รวยปานนี้ พี่น้องเลยสิถามว่ารวยปานนี้ไปลำเฮ็ดหยัง คือบ่มาอยู่บ้าน
คันรวยก็เซาเฮ็ดงานแล้วล่ะติ รวย
ความจริงนะครับ ความจริง ความจริงเขาคือประธานบริษัท พาเรามาเบิ่งกัน ที่สิเฮ็ดธุรกิจ 10 ล้านพันล้านแล้วล่ะ <laughs> ที่ติดริมโขงบรรยากาศดีมากนะครับ ไปดูฝั่งนั้น ฝั่งนั้นก็แม่นติ
แม่น
ฝั่งนี้จักไร่
สาม
ฝั่งนี้ 3 ไร่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ฝั่งนั้นเนี่ย
ทางนู้น 7
7 ไร่ เป็น 10 ไร่
แต่ตอนแรกมันเป็นแผ่นเดียวกัน แล้วเพิ่นมาเวนคืนเฮ็ดอัน
อ๋อ เป็นแผ่นเดียวกัน เป็นตรงกลางนี่ก็คือเป็นของศูนย์ข้าราชการ
เป็น นปข. ทางบุกรุกบ่ เข้าได้ เข้าได้บ่ เออ เข้าได้ เขามีรั้วของเขา แต่เขาก็กั้นไม่ให้เข้า
เอ้ย ก็กั้นไว้คนผ่านซื่อๆ นี่ล่ะ
เออ แล้วไปทางคุณแล้วไปเบิ่งบ่
ไปได้บ่
ยังไม่ได้ปิดรถไง
เออ ก็ไปเลย ไปเบิ่ง แต่บัดนี้ก็ถืกจับบัดนี้ติ
มีตำรวจจับ ทหาร อันนี้เป็น นปข. หน่วยปฏิบัติการลุ่มน้ำโขง
ที่ริมโขงนะครับ 10 ไร่ พี่น้องก็ประเมินราคาเอาว่าสิได้จักบาท
แต่ทางคุณมันมีกันทรุด มีอัน มีเหล็กแล้ว
เรามาเบิ่งธุรกิจอยู่ทางบ้าน โดนๆ เราสิมาบ้านเราเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งเราสิมาบ้านเราสองเทื่อ
เทื่อครึ่ง เทื่อหนึ่งก็อีกครึ่งหนึ่ง
เราสิมาบ้านเราสองเทื่อ
อันนี้เป็น นปข.
โอ้ ตรงนี้ก็หลายไร่อยู่เด้นี่
อะไรนะ
โอ้ อันนี้คือดีแท้นี่ บางทีบางนี่ไหม
นี่ตรงนี้มันจะอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ หม่องนี้จักไร่ก็ 7 ไร่
7 ไร่
7 ไร่ โอ้
ตรงนี้ 7
อันนี้คือ ไร่ เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ ห้องน้ำติ ห้องน้ำเด้นี่
เอ้า
ก็น่าจะเป็นห้องน้ำแบบให้คนชมแบบบั้งไฟพญานาคหรือเปล่า น่าจะให้เช่าหรือเปล่า พอเธอหรือเปล่า ที่ฝั่งนี้ก็ 7 ไร่นะครับ
ฟัง ตอนแรกมันบ่มีอันนี้เด้นี่ เขาเพิ่งมาเฮ็ดกันทรุด
เพิ่งทำ
ไปทางหลัง ข้ามไปบ่ได้เลย มีคานปีน
บ่เป็นหยัง 7 ไร่กับ 3 ไร่
หึ
คือ
อันไหนเกือบ 3 ไร่
7 ไร่กับ 3 ไร่เป็น 10 ไร่ อันเดี๋ยวพี่น้องถามว่า ที่ติดริมโขงคันหลายปานนี้ คือบ่ขาย คือบ่ขายแล้วก็มานอนกินอยู่เฮือนโลด คือบ่ต้องเฮ็ดงานเนี่ย แต่ว่าคันขายเบิดแล้วสิกินหยังหั่นน่ะ
เออ คันขายเบิดแล้วสิกิน
บ่แม่น บ่แม่นขายเบิด คันกินเบิดแล้วสิกินหยัง สิขายหยังบัดนี้
แต่ว่าน้ำอยู่แถวนี้มันสิเห็นวิวภูเขาควายพุ้น
นี่ครับ วิวฝั่งลาวนะครับ
อันนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคพอดีเลย
ตรงนี้คืออำเภอรัตนวาปี จุดชมบั้งไฟพญานาค
ไอ้แหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านก็คือเป็น เขาเรียกว่าหินที่มันอยู่กลางแม่น้ำอะ อยู่ตรงนู้น
โอ้
นะ
เขาเอิ้นว่า
ของหิน
เขาเอิ้นว่าหินอิหยังเกาะ
แก่งบ่ ไม่ใช่
เออ หินน้ำแก่งนั่นล่ะ โอ้ เพิ่นพาเพิ่นมาบ้านนะครับ เพิ่นภูมิใจนำเสนอ เอาอัดคลิปสู่พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะคือเปิดให้พี่น้องเห็น อิหยังเกาะ ธุรกิจเบื้องหลัง ผู้ลางคนถามว่า ผู้จัดการลาวเฮ็ดงานอิหยัง ลาวคือได้เงิน มีเงินหลายแท้ ลาวเฮ็ดอันนั้นอันนี้ติ
กินมูล
ครับ วิวบรรยากาศฝั่งลาว ภูเขา
ยามหนาวหนาวคักเลยเด้นี่ ขนาดว่าแดดออกมันก็บ่ได้ฮ้อนปานใด เพราะว่ามันลมตลอด
ลม เสียงลมพี่น้องได้ยินบ่ ออนซอนนี่ล่ะ เพิ่นมาลักปลูกกัน บักถั่ว บักแตง ปลูกบักเขือไว้
ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ข้ามไปฝั่งลาวก็แม่น ก็แม่นติ แม่นที่ติ
โอ้ มีอยู่ มีของแม่ยาย
โอ้ ของยาย โอ้ เพิ่นปลูกหอม ปลูกตะ อันคะน้าไปพร้อม ออนซอน ออนซอน ออนซอนหลาย เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ลาพี่น้องแหน่
สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวเราอาจจะพาไป ไปไสดี
เวลาสร้างอีหยังไว้อีกบ่นี่
เออ ไปลักสร้างอีหยังไว้อีก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง